สวัสดีครับผม วันนี้นัดขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ยินดีนำเสนอ
ครับผมวันนี้อยู่กับผมนอยไดโว่ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีสองสีให้เพื่อนๆเลือกนะครับ มีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ สวยๆเลย อันนี้สีมาเขาทำสีหรือทำมาจากโรงงานพี่
สีทำครับสีทำแต่นี่สีทำ
คันนี้ปีเท่าไหร่ครับพี่คันสีแดง
ปียี่สิบสองครับ
นี้รายละเอียดมีอะไรบ้างครับคันนี้
ก็คันนี้เดี๋ยวไล่มาตั้งแต่ชุดหน้าเลยเนาะคันนี้จะเป็นได้ชุดหน้าคาร์บอนมาแบบนี้เลย
โอ้หัวคาร์บอนเลยอะ
นะครับ ใช่หัวคาร์บอนชิวสไลด์ปกติ
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็พวกขาจับชิวนู่นนี่นั่นเขาเรียกว่าหน้าซิ่งชุดนี้หน้าซิ่งคาร์บอน
โอ้โห ใช่หน้าซิ่งมันจะมีพวกปิดกระจกซิ่งด้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ใช่เป็นหน้าซิ่งคาร์บอนแล้วก็มาพร้อมกับตัวท่ออาคา
ท่อนี้เป็นท่ออาคาตัว
นะครับ
ทรงกลวยเลย
ใช่ตัวนี้ก็ผมเอาโช้ค Profender ใส่ให้ใหม่
Profender โอ้โห
ใช่ครับเบิกใหม่นะครับ
คู่หนึ่งกี่บาทพี่
อ่าคู่หนึ่งประมาณ หกพันห้าร้อย
หกพันห้าใส่ให้ลูกค้าเลย
เบิกเบิกใหม่เลยใช่ครับผมทั้งสองคันเลยนะแล้วก็ปิดรูกระจก
โอ้โห ปิดปิดรูกันตก
น็อตนู่นนี่นั่นเออปิดรูกันตกพูดผิดแล้วก็เป็นบังโคลนหลังบังโคลนหลังคาร์บอน
บางคนหลังเอ้าปกติเขาไม่เปลี่ยนกันใช่ไหม
อ่าเขาไม่ใส่เพราะว่าคันนี้ใส่ดูดสดพอดูดสดเสร็จจำเป็นต้องใส่เพราะว่าเดี๋ยวโคลนดีดเข้าปั๊บรถ
พังเลย
สะดุดจบเลยอะไรประมาณนี้
โอ้โหเบาะเบาะปาดด้วย
สำหรับคันนี้ อ่าเบาะปาดกระดาน
คันนี้เดินทางมาเท่าไหร่ครับ
เดินทางมา สองหมื่นแปดพัน กว่าๆฟังเสียงกันดีกว่า
โอ้ลั่นนะดู โอ
ก็
้
สดด้วย
ผมมีตดด้วย ตดนี้น่าจะเครื่องยังไม่ร้อนนะครับราคาคันนี้เป็นไงบ้างครับหรือว่าสองคันนี้ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันเดี๋ยวค่อยพูดราคา
งั้นเรามา present คันนี้ก่อนแล้วกันคันนี้นะครับ Forza นะครับสามห้าศูนย์ปียี่สิบสองเหมือนกันสีน้ำเงินนะครับได้เป็นชิลซิ่งมาอย่างเดียวนะครับไม่ได้เป็นหน้าซิ่งนะครับก็ถอดบางชิ้นไปแล้วก็ปิดกระจกกระจกไปเรียบร้อยนะครับผมคันนี้สีฟ้านะครับสวยๆเดิมจากโรงงานเลยมาพร้อมกับเบาะปาดกระดานนะครับเหมาะกับทรงหมอบทรงเชงเลยนะครับแนะนำเลยนะครับผมกันตกมีมาให้เหมือนกันนะครับปิดทั้งซ้ายทั้งขวาคือคันนี้เหมือนฝาแฝดกันเลยดีกว่าทั้งสองคันนี้เหมือนฝาแฝดกันเลยท่อเป็นตัว Akrapovic ทรงกลวยนะครับเป็นชุด full นะครับมาพร้อมกับโช้ค Profender นะครับคู่ละ หกพัน กว่าบาทเราติดตั้งไปให้กับลูกค้าเลยนะครับ
ท่อพี่เบิกนะ
ฮะ
ท่อพี่เบิกใหม่
เบิกใหม่หมดเลยศูนย์กิโลทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ เบิกใหม่แต่ว่าไม่ไออันนี้ท่อติดรถแต่นี้เบิกใหม่
เอาเหรอ
อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรคันนี้ได้หน้าซิ่งไงอ่าใช่ละ
ก็แลกแลกกันไป
แลกๆกันไปแต่ราคาเท่ากัน
ถือว่าคันนี้ราคาเป็นยังไงบ้างพี่
ราคาเท่ากันผมเปิดขายให้เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวคนดูก็จะบอกเฮ้ยทำไมราคามันไปเบียดราคารถใหม่จัง
แต่รถใหม่ไม่ได้แบบนี้นะ
ไม่ได้ของแต่งโช้ค Profender หกพัน กว่าท่อเก้าพัน
เพราะ
กว่า
พอ เก้าพันเก้าร้อย ก็หมื่นหนึ่ง
เบาะอีก
นู่นนี่นั่นอีก
นี่อุดกระจกเปลี่ยนหน้าชุดหน้าซิ่งอีกราคามันไม่เบียดกันครับผมคือคุณได้ของแต่งไปเลยรถพร้อมสภาพนี้นะครับผมและคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยกว่าคันนั้นนะครับอยู่ที่
ถูกต้อง
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมอ่าฟังเสียงหน่อยดีกว่าท่อศูนย์โลครับผม สองคันนี้เครื่องเดิมข้างเดิมไหมครับ
เครื่องเดิมข้างเดิมเครื่องเดิมข้าง open ดูด
ข้าง open แล้วคันนั้นแรงกว่าเลยดิราคาเท่าไหร่ครับพี่นัทคันนี้
ข้าง open ดูดสด สำหรับคันนี้ก็ทั้งสองคันเนาะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทใช้เงินออกรถแค่
สองคันเลยอ่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้าพันห้าร้อย กว่าๆสี่สิบแปดงวด
จัดไฟแนนซ์ของที่ไหนครับเนี่ย
ซี ไอ เอ็ม บี
ยอดเยอะสุดแล้วนะครับตอนนี้ก็
ถ้ากรุงศรีก็ได้นะดาวเยอะหน่อยมีงบดาวสัก เจ็ดแปดหมื่นมาคุยกัน
ประมาณนี้ครับสำหรับ Forza สามห้าศูนย์ ทั้งปียี่สิบสองทั้งสองคันนะครับไม่ว่าจะสีแดงสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวมีเข้ามาอีกนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามไว้ที่หน้าเพจขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นะครับหรือช่องทางที่ลงไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อครับพี่นัท
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก สาม เจ็ด หก นัดครับผมยินดีรับสาย ยี่สิบห้า ชั่วโมงโอเค
สำหรับคลิปนี้
ไปก่อนดีกว่า